สวัสดีครับพบกับพวกเรา
อาจื้อ
อาจุย วันนี้เป็นรายการ AJuy Challenge นะ อี พี ที่ สาม
สาม
อันนี้เป็น รายการที่มีชื่อว่า
ใช่
เกม นี้เป็น อี พี ที่
สาม
เป็นเกมที่มีชื่อว่า
เสือ
เสือยิ้มยากอ่ากติกาจะเป็นอย่างไรนั้น
ยิ้มยาก
โปรดติดตามกันเลยนะจ๊ะอ้าว ไปเลย
ไปเลย
โปรดติดตาม
ครับผมรอบแรกจะเป็นโอ๊ตนะครับ ไปดูกันเลยว่าเขาจะขำหรือไม่ ไปชมกันเลยอ้าว
อ้าวหนึ่งสองสามไป สามไป ส่งเพลงตัวเองจริงๆ
สรุปโอ๊ตไม่ได้คะแนนนะครับ
จะใกล้มากเลย
ครับผมมาดูกันรอบแรกของคุณปอนนะครับมาดูเลยว่าเขาจะขำหรือไม่มาชมกันเลยอ้าว
อ้าว หนึ่งสองสาม
เมื่อย
หมดเวลาคุณปอนได้คะแนนแล้วหนึ่งคะแน
เฮ้ยรอดรอด
น
เหี้ยแม่งตากล้องทำเอง
เอาละครับคนต่อไปนะครับเป็นปาล์มนะครับ มาดูกันครับว่าปาล์มเขาจะขำหรือไม่ เอาหนึ่งสองสาม
โดนโดน
กูขำยังไม่สวย
แม่งเสียงมาก่อน
อ่าต่อไปเป็นฟุกนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเตรียมครับ
พวกลุงสมัย
หนึ่งสองสาม
ใครว่าเพื่อนกูมันลิง
จี
เย้
ผ่าน อ่าต่อไปเป็นโน้ตนะครับ อ่า จะค้ำไม่ค้ำนะครับไปดูกันครับเอาหนึ่งสองสาม
อู้ บอกแล้วไม่ยาก
เรียบร้อย
มาชมกันครับรอบที่สองของคุณโอ๊ตเขาจะหลุดคำอีกหรือไม่ไปชมกันเลย
หนึ่ง สอง สาม
ไม่รอดนะครับคุณโอ๊ต
โอ้ยบอกแตนกินขาดเลย
ทำให้กู
อ่าต่อไปเป็นปาล์มรอบที่สองนะครับ
ทำให้กู
รอบแรกเขาหลุดคำไปแล้วนะครับ
ทำให้กูหัวเราะได้
อ่าเริ่มเลยนะครับหนึ่งสองสาม
กูหัวกูหัวเราะต้องฟันนี่ด้วย
อะไรติดฟันอ่ะ
นี่ ครับผมรอบสุดท้ายของคุณปอนนะครับรอบแรกเขาได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วนะครับผมรอบที่สองเขาจะหลุดคำหรือไม่ไปชมกันเลย สาม สองหนึ่ง อู้ อู้ ก็หลุดคำจนได้นะครับผมเขาไม่ได้คะแนน
อ่าต่อไปเป็นฟุกนะครับ อ่ารอบนี้เขาจะขำไหมครับ เอาหนึ่งสองสาม
คือ
มันพี่ฝีปากอยู่พี่ฝีปากอยู่
เฮ้ยได้ได้ได้
ได้
เอ้
ได้ได้ โอ้คนนี้แข็งจริงเรายอมเลย
ย อะไรแข็งวะ
หน้ากู
อ่าต่อไปคนสุดท้ายนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายของเขานะครับเป็นโน้ตนะครับ ครับ เริ่มกันเลยครับ หนึ่งสองสาม
แป๊บปี้มึงยังเนาะ มึงเห็นคอไม่สั่น ครับสรุปสามคนนี้นะครับ หัวเราะเยอะที่สุดแล้วก็ต้องโดนลงโทษนะจ๊ะเด็กๆนะครับบทลงโทษของเราก็คือให้ไปแต่งหญิงแล้วก็มาเต้นนะจ๊ะไปกันเลย
เยี่ยม เจ็บเยี่ยแม่เจ็บ
ครับหลังจากที่เราไปเชิญสามสาวออกมาแล้วนะครับไม่รู้ว่ามาจากรูไหน นะครับต่อไปจะให้ทั้ง สาวๆทั้งสามคนนะครับ
ไม่จบกัน
ลุกมาเต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คุณสตรีทั้งหลายแหละนะครับ ลุกขึ้นมาเต้น สามสองหนึ่งไปกันเลย
ไปค่ะ
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปกด ติดตามในเพจ Facebook พิมพ์ว่า AJuy Channel เลยนะครับและพวกนี้เราลาขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุ๊บปั๊บปิ๊บไปเยอะๆ AJuy